สวัสดีครับท่านผู้ปกครองที่เคารพรักทุกท่านครับ ในช่วงเวลาก่อนที่โรงเรียนได้กำหนดให้มีการสอบวัดผลปลายภาค ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนโดยท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ ท่านรองวรวีสื่อกระแส จะได้พบกับท่านผู้ปกครองในช่วงเวลาต่อไปนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ
เรียนท่านผู้ปกครองของนักเรียนโรงเรียนเทพบดินทร์วิทยาเชียงใหม่ที่เคารพทุกท่าน ผมนายวรวีสื่อกระแส รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการโรงเรียนเทพบดินทร์วิทยาเชียงใหม่ เป็นตัวแทนของทางโรงเรียน มาพบกับท่านผู้ปกครองในโอกาสก่อนที่จะมีการสอบวัดผล ปลายภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านที่ให้ความร่วมมือในการจัดการเรียนการสอนตลอดภาคเรียน ถึงแม้สถานการณ์ของสถานศึกษาทุกแห่ง จะได้รับผลกระทบ จากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทำให้โรงเรียนต้องจัดการเรียนการสอน ในหลากหลายรูปแบบ อาทิเช่น รูปแบบออนไซต์ รูปแบบออนไลน์ หรือรูปแบบ on hand ซึ่งโรงเรียน ปฏิบัติตามแนวทางที่สำนักคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้กำหนดไว้ และทางโรงเรียนได้รับความร่วมมือจากท่านผู้ปกครองเป็นอย่างดี อย่างไรก็ตาม ขณะนี้โรงเรียนดำเนินการจัดการเรียนการสอนถึงช่วงสุดท้าย ของภาคเรียนแล้ว กำหนดให้มีการสอนออนไลน์ถึงวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และกำหนดให้มีการสอบวัดผลปลายภาคเรียน ประจำภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันที่ สิบสามถึงสิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดิมโรงเรียนกำหนดให้มีการสอบ วัดผลในวันที่ สิบสองถึงสิบห้า ตุลาคม ในแบบออนไซต์ แต่เนื่องจาก ในช่วงนี้ในจังหวัดเชียงใหม่ ยังมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่อง และมีจำนวนผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นในแต่ละวัน โรงเรียนเทพบดินทร์วิทยาเชียงใหม่ได้ตระหนักถึงความปลอดภัยของนักเรียนทุกคน จึงขอเปลี่ยนแปลงรูปแบบการจัดการสอบ จากการสอบแบบออนไซต์ เป็นการสอบแบบออนไลน์ และ on hand ในวันที่ สิบสามถึงสิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ ระดับชั้นอนุบาล จะมีการสอบแบบ on hand ให้ผู้ปกครองรับข้อสอบในวันที่ สิบสาม ตุลาคม และส่งข้อสอบคืนในวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับชั้นประถมและมัธยม มีการสอบแบบออนไลน์ โดย ระดับชั้นป หนึ่ง ถึงป หก จะมีการสอบในวันที่ สิบสาม และ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับชั้นม หนึ่ง ถึงม หก จะมีการสอบ แบบออนไลน์ในวันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนั้น โรงเรียนจึงขอความอนุเคราะห์ท่านผู้ปกครอง ประสานเตรียมการดังนี้ หนึ่ง ให้นักเรียนทุกคนทบทวนความรู้เตรียมความพร้อมก่อนสอบ ตามตารางสอบที่กำหนด สอง ขอความอนุเคราะห์ท่านผู้ปกครองจัดเตรียมสถานที่ อุปกรณ์เพื่อรองรับการสอบให้กับนักเรียนในระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สาม ขอความร่วมมือท่านผู้ปกครองดูแลนักเรียนในช่วงการสอบ โดยเฉพาะการให้กำลังใจ การดูแลนักเรียนปฏิบัติตามระเบียบของการสอบ เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับตัวนักเรียนเอง สี่ โรงเรียนกำหนดให้ครูประจำชั้น และกรรมการฝ่ายวิชาการ มีการนิเทศติดตามประสาน แนะนำให้กำลังใจ และแก้ปัญหาระหว่างที่มีการสอบ หากท่านผู้ปกครองมีปัญหาติดขัดประการใด ขอท่านผู้ปกครองโปรดประสาน ติดต่อกับทางครูประจำชั้นโดยตรง ห้า นอกเหนือจากการประเมินผลการเรียนรู้ในการสอบวัดผลปลายภาคแล้ว โรงเรียนยังมีการประเมินผลทางด้านอื่นๆ เพื่อพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน ตามหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐานได้แก่ การประเมินการอ่านคิดวิเคราะห์และเขียน การประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ การประเมินกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ทั้งภาคปฏิบัติและภาคทฤษฎี การประเมินกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ซึ่งได้ดำเนินการไปที่เรียบร้อย ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมา หก โรงเรียนจะดำเนินการประเมินผลและแจ้งผลการสอบให้ทราบในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การสอบวัดผลในครั้งนี้เป็นการสอบที่มีความสำคัญกับนักเรียนเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งโรงเรียนได้รับการ จัดการสอบตามแนวปฏิบัติของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ว่าด้วยเรื่อง แนวปฏิบัติการวัดและประเมินผลในสถานสถานการณ์การแพร่ระบาด ของโรคติดต่อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ดังนั้น จึงขอความร่วมมือท่านผู้ปกครองได้เห็นความสำคัญ และโปรดดูแลนักเรียนในปกครองของท่านอย่างใกล้ชิด โดยถือเอาประโยชน์ที่นักเรียนจะได้รับเป็นหลัก จึงขอ อนุญาตประสานมายังท่านผู้ปกครองเพื่อซักซ้อมกำกับดูแลให้การจัดการสอบปลายภาคในระบบออนไลน์ในครั้งนี้ ให้ประสบความสำเร็จและบรรลุตามเป้าหมาย ขอนำส่งความปรารถนาดีมาณโอกาสนี้
โรงเรียนขอส่งความห่วงใยและความปรารถนาดีถึงท่านผู้ปกครองที่รักทุกท่านนะครับ และเราจะผ่านช่วงเวลาดังกล่าวนี้ไปด้วยกัน ขอบพระคุณท่านผู้ปกครองทุกๆท่าน สวัสดีครับ